ครับวันนี้วันผมกับุ๋มฮแมนหนึ่งกเก้าสามนะครับวันนี้ก็จะมาสอนถอดกระชนตัวกระบะฟอร์ตวันนี้ครับว่าถอดยังไงมาดูกันนะครับผมก่อนไปรับชมก่อนนะกดใจกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงทําคลิปต่อไปนะครับผมนานๆเจอกะทีะเนาะเมื่อเราซื้อกระบะฟอร์ตมาให้เราเข้าที่ลูกกุดแจนนี้นเขาลูกกระป๋องสีเสร็จแล้วกดย้อนกลับตรงนี้ เสร็จแล้วให้เราเลือกกระชนนะครับเลือกระชนหลังอนะ่ะอันนี้นะเนี่เนีเสร็จแล้วนะครับผมให้กดใส่นะครับผมเปิด G G ขึ้นมานะครับเลือกอ่าเป็นขาปาร์ก,กิ้งนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมเปลี่ยนค่าหน่วยความจาตรงนี้นะครับทางลัดนะครับอาเป็น e anonymous นะครับผมก X กติ๊ก,อ,ก,อ,กออรนะับกดบันทึก กดแว่นขยายนะครับผมพิมพ์หนึ่งนะครับประเภทการค้นหานะครับผมเป็นตัวดีบุดนะครับผมพิมพ์หนึ่งนะครับกดค้นหาใหม่อเสร็จแล้วนะครับเลือกอันที่สามนะครับผมแล้วกดใส่นะครับผมเปิดจีจีขึ้นมาพิมพ์สองนะครับแล้วกดปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับผมเลือกอันที่สี่นะครับผมกดซื้อนะครับผม เปิด G G ขึ้นมาพิมพ์3าปรับแต่งครับผมแล้วสลับมาอันที่1นะครับผมกดซื้อครับผมเปิด G G ขึ้นมาพิมพ์ลบหนึ่งนะครับผมอ่าไม่ใช่นะครับผมขอขอไปครับผมแก้ไขครับผมพิมพ์ลบหนึ่งครับผมกดใช่ครับผมเสร็จแล้วนะครับกดกดย้อนกดย้อนกลับนะครับผม กดสลับรถครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมการชนการชนหน้าการชนาการชนหน้าการชนท้ายการชนหน้าบันไดนะครับผมทาเหมือนเดียวอันเดียวกันนะครับผมทําแบบเดียวกันเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผมสวัสดีครับ